นะครับ
อืม โอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพ่อน้องเจมส์
ครับผม ครับ ครับผม
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ศูนย์ข่าวจราจร Traffic News
ยุง
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยแคร์คุณทุกย่างก้าวโทร 02 285 8888
ออกแล้ว
อืม ตรงจุดเนี้ยไม่น่าจะเกิดเหตุรุนแรงได้เลยแต่ถ้าฟังแล้วนะแบบเดี๋ยวต้องติดตามดูกันค่ะว่าใครจะรู้ข่าวแล้วมีเพิ่มเติมตอนนี้เป็นห่วงอย่างที่บอกอะค่ะเป็นห่วงคนที่ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วหรือยังเพราะว่าตอนนี้ดูแล้วอะมันเริ่มมีผลกระทบการจราจรเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะจากกรณีของอุบัติเหตุตรงช่วงประมาณนะสุขุมวิท 42 แต่ก็จะมีผลกระทบกับในฝั่งขาออกด้วยอย่างที่ทางคุณพ่อน้องซีเคมเล่าให้ฟังว่าจะมีกระเด็นมาอยู่ฝั่งขาออกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากเส้นสุขุมวิททั้งฝั่งขาเข้าฝั่งขาออกในซอยสุขุมวิท 42 เองก็เริ่มมีผลกระทบมากขึ้นเช่นเดียวกันกับซอยสุขุมวิท
เดี๋ยวตัดโค้งเฉยเราก็จะไม่ ขอโทษด้วย
63 ที่จะออกมาเส้นสุขุมวิทในฝั่งขาออกนะคะตรงจุดนี้เนี่ยก็ดูแล้วแบบรถเต็มพื้นที่
เดี๋ยวสอนเตือนแม่เดี๋ยว
นะคะปกติแล้วในช่วงเช้าๆในส่วนทางด้านนี้ก็รถเยอะมากอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเพิ่มเติมให้สำหรับใครที่กำลังใช้เส้นทางทางด้านของสุขุมวิทพูดถึงสุขุมวิทเดี๋ยวดูให้แบบยาวๆเลยละกันสำหรับในช่วงเช้าวันนี้เส้นสุขุมวิทฝั่งขาเข้าก็ถือว่ารถเยอะนะคะตั้งแต่ช่วงของนู่นเลยค่ะบิ๊กซีแถวอิมพีเรียลสำโรงอะค่ะแล้วก็ต่อเนื่องเข้ามานะคะทางด้านของแยกบางนา
รถช้าข้างหน้าค่ะ
นะคะก็ถือว่ารถเยอะแต่ยังตามมาได้โดยตลอดแต่จะเริ่มมานิ่งก็คือพอเข้ามาผ่านทางด้านของ BTS อุดมสุขนะคะ BTS อุดมสุขแล้วก็ต่อเนื่องเข้ามานะคะทางด้านของปุณณวิถีนะคะแล้วก็เส้นสุขุมวิท
คุณนวิ
62 นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเรียกว่าใช้ได้ยาวๆจะติดตามจังหวะสัญญาณไฟแต่ก็จะเริ่มมาชะงักเนี่ยนะคะตรงช่วงใกล้ๆกับแยกพระโขนงนะคะตรงช่วงเส้นทางที่จะใกล้ถึงตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุในฝั่งกลับกันนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ได้แบบยาวๆเหมือนกันนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้ค่ะ
เป็นมินิมาร์ท
ศูนย์ข่าวจราจร Traffic News สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยแคร์คุณทุกย่างก้าวโทร 02 285 8888
เดี๋ยวเราไปในพื้นที่ของสน.บางพลัดนะคะพันตำรวจโทสุภกิจสมรักษ์สารวัตรจราจรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสารวัตรตอนนี้กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติแล้วใช่ไหมคะรถมากเหมือนเดิมแล้ว
ครับกลับมารถมากเหมือนเดิมแล้วครับผม
มากเหมือนเดิมค่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างคะล่าสุดเลยค่ะในพื้นที่ค่ะ
สอนกันเป็น ย้อนสอนกันเป็นของธรรมดา
ล่าสุดในพื้นที่ถนนสิรินธรท้ายแถวประมาณปั๊มแก๊สครับผมยังไม่ถึงจุดกลับรถตั้งหัวเสกหรือยังไม่ถึงออฟฟิศเมทครับ
ค่ะ อ๋อแต่ก็ถือว่ายาวใช่ไหมคะ
ไม่ยาวเท่าไหร่ครับมันเติมได้เรื่อยๆมันก็ยุบไปเรื่อยๆครับมันอาจจะไม่วูบหายไปมันก็จะใช้จังหวะในการเติมไปเรื่อยๆครับ
ไม่ยาวไม่ยาวเท่าไร อา ค่ะ <laughs> คือไม่นิ่งนะคะไม่นิ่งไม่นิ่งอา
ไม่นิ่งฮะไม่นิ่งครับไม่นิ่งไม่นิ่งครับ
ค่ะๆอืม
มันจะไหลเติมเข้าไปได้เรื่อยๆจากการกลับรับ เส้นลาดวิถีสองเลนครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นก็ถือว่าในช่วงเช้าโรงเรียนเปิดเทอมครบทุกโรงเรียนก็กลับเข้ามาสู่สภาวะที่ว่าต้องตื่นเช้ามากเหมือนเดิม
ครับ
รถเต็มที่นะคะในส่วนของเส้นอื่นล่ะคะสารวัตร
ครับ ครับผม จรัญจรัญไม่มีปัญหาครับ
อ้าว
ค่ะ
แล้วก็สะพานกรุงธน
นึกว่าไม่เข้า
ราชวิถีขาเข้าก็รถ
ไฟเฟยไม่เปิด
เคลื่อนตัวได้ครับ
อื
มัน
มค่ะค่ะค่ะเอ๊ะแล้วอย่างเนี้ยตอนพอช่วงเปิดเทอมเนี่ยสังเกตไหมว่าเด็กๆเขาหันมาใช้พวกรถบริการสาธารณะหรือ feeder เพิ่มมากขึ้นไหมคะสำหรับเทอมนี้เนี่ย
ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นครับก็ อยากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมจุดจอดรถเพิ่มเมื่อวานก็
ค่ะ
เริ่มมีมาจอดแล้วที่บริเวณหน้าตลาดกรุงธนบุรีครับก็จะเป็น
อา ค่ะ ค่ะ
ลงสถานีรถไฟฟ้าสิรินธร MRT สิรินธรฮะแล้วก็เดินไปนิดเดียวหน้าตลาดกรุงธนก็ขึ้นรถ
ค่ะ ค่ะ
feeder ได้ครับผม
อืมก็คือถ้าเป็นเด็กๆมาเองก็ปลอดภัยไม่ต้องข้ามถนนหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ไม่ต้องข้ามถนนครับปลอดภัยครับเดินบนสะพานวิถีได้เลยครับผม
ค่ะปลอดภัย อืมอางั้นก็ถือว่าโอเคเพราะว่าถ้าน้องๆมาใช้บริการรถ feeder มากขึ้นก็ทำให้ช่วยบรรเทาการจราจรไปได้เลยจุดหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม ครับใช่ครับก็จะลดความหนาแน่นของการจราจรลงไปได้ในส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ อืมแต่เขาก็จะมีหลายจุดใช่ไหมคะสารวัตรจุดที่จะขึ้นรถของ BMA Feeder ค่ะ
ตอนนี้มีสองจุดครับจุดที่หนึ่ง ในพื้นที่ผมก็จะมีจุดที่หนึ่งก็จะมีหน้าตลาดกรุงธนจุดที่สองก็จะเป็นจุดเดิมอยู่ที่บริเวณถนนสิรินธรหน้าออฟฟิศเมทครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟิตเบส
ก็คือว่าถ้าลงมาจาก
ครับผมสิรินธรขาเข้า
ถ้าหากว่าใช้ MRT มาก็ลง MRT สิรินธรก็จะเป็นจุดจอดหนึ่งจุดนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งก็คือตรงช่วงของตลาดกรุงธนนะคุณพ่อคุณแม่ก็ไป drop ส่งน้องตรงนั้นได้แล้วก็นั่งรถ MBA Feeder มา
ใช่ครับ
อาแล้วก็จะมีอีก2จุดที่เป็นพื้นที่ของสามเสน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะจุดส่งนี่ก็ อ๋อไปรับไปส่งก็คือในช่วงเย็น
ป้ายนี้ก็ได้
มีตั้งแต่เช้า
เอาไม่ทันแล้วมั้ง
แต่เช้า
จนถึงเย็นครับช่วงกลางวันก็อาจจะมีเปลี่ยนรูทเส้น
ค่ะ
มาเล่นนี้แล้ว
ทางการวิ่งบ้างครับจะมีอยู่สายหนึ่งที่
อ๋อ
ออกช้าไปไหน
ไปผ่านถนนขาววิ่งผ่านโรงพยาบาลวชิระ
ตัด
ค่ะ
ผู้ป่วยก็สามารถใช้ได้ครับ
กี่เลนสามเลนไม่ไหว
อืมก็คือขึ้นมาจาก MRT มาจากจุดเริ่มต้นก็คือเหมือนกันใช่ไหมคะในช่วงเช้าแล้วก็
พิสูจน์ความสามารถ
ใช่ครับ
ใช่
ช่วงเย็นค่ะคือไม่ใช่เฉพาะแค่
ใช่ครับ ครับผม
ว่าจะเป็นแฟนเขาเข้าได้นะเมื่อกี้เนี้ย
เด็กๆเท่านั้นแต่ว่า
ใช้ได้ทั่วไปครับประชาชน
ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้
แท็กซี่เข้า
ทั่วไปก็ใช้ได้ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะค่ะ
อะไร
แท็กซี่
จะได้
เบสิ
เลย
ช่วยกันแบ่งในเรื่องของบรรเทาปัญหาการจราจรแต่ถือว่าดีนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆมาใช้บริการกันเพิ่มมากขึ้น
กก็สปายกระซิบอีกแล้ว
ครับผมมีเพิ่มมากขึ้นครับที่อยู่ในช่วงเปิดเทอมแรกๆครับก็
ค่ะ ค่ะ
อยู่ระหว่างประชาสัมพันธ์ครับทาง
ค่ะ
สน.
เอา
บางพลัดก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ไป
ไม่เข้าแล้วมันเป็นอย่างนี้
เบื้องต้นแล้ววันนี้ก็จะมีการอัปเดตแนะนำวิธีการเดินทางลงใน
ไม่มีลาย
อืม
เฟซบุ๊กในช่องทางโซเชียลของสน.เพิ่มเติมครับผม
ค่ะ อ๋อแต่ว่าอย่างหนึ่งคิดว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็คงจะให้ข้อมูลนี้กับเด็กๆทุกโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
แล้วส่วนใหญ่นี่เป็นเด็กชั้นไหนเด็กโต
เส้นเริ่มไม่มีแล้วตอนนี้เพราะว่า
เด็ก
มี
กำลังทำไง
เด็กโตครับเด็กโตที่สามารถเดินทางได้แล้ว
โรงเรียนน้องเลยก็ได้
อา
ส่วนใหญ่ครับ
นะพ่อ อ๋อ
ค่ะเก่งเก่งเพราะว่าถือเป็นการได้ดูแลช่วยเหลือตัวเองด้วย
พ่อมันไอ้นี่ง่ายกว่า
ครับผม
เรื่องบางบัวทองที่เดิมดีแล้วอย่าเปลี่ยนใจเยอะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสารวัตร
ครับครับผม
ค่ะ
รถ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
เยอะแยะตรงนี้
มากค่ะสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะน้องๆเด็กๆนะคะสำหรับคนที่สามารถจะเดินทางเองได้นะจุด
ครับ
ที่สายน่าจะติดนะดูแล้วเนี่ย
ขึ้น รถ BMA Feeder ที่ 409ฝั่งเนี่ยที่ทางสารวัตรบอกมานี่ก็คือ
เอานี่เอาแล้วเนี่ย ติดโรงเรียนนี่แหละ
สะดวกแล้วปลอดภัยและไม่ใช่เฉพาะแค่เด็กผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าจะมีรถที่
โรงเรียนน้องน่าจะติด
ไปส่งทางด้านของโรงพยาบาลวชิระด้วยนะคะ
โรงเรียนอดีตโรงเรียนน้องสิโรงเรียนน้อง
ข่าวจราจรครับ
มันมาด้วยไม่ได้แล้วตอนนี้มันต้องเข้าข้างใน
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าวโทร 02 285 8888
โชคดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปตรวจสอบบนทางด่วนกันบ้างค่ะกับทางศูนย์บริหารการจราจรการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคุณวิชยาภักดีโชตินะคะสวัสดีค่ะ
ตั้งใจทำงานนะคะ
ครับผมสวัสดีครับคุณพิชโอสวัสดี
เจอกันครับ
ค่ะ
คุณฟังทุกคนแล้วก็ทางทุกท่านนะครับผม
นี่พอเปิดเรียนปุ๊บทางด่วนเองก็รถมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะในช่วงเช้า
ใช่ครับผมใช่ครับก็จะมีรถมากนะครับผม
เคอรี่ไปส่งได้บอ
ๆค่ะ
ครับ
ค่ะล่าสุดตอนนี้แต่ละจุดเป็นยังไงบ้างอะคะคุณวิชยา
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ผมใจดีไม่เหมือนไม่นั่นโอ้โห
กับสำหรับทางพิเศษเฉลิมนครนะครับจากทางลง
ก็เข้าเร่งใส่โอ้โห
ดินแดงนะครับมุ่งหน้าออกไปทาง
มันเกินไป
บางนานะครับก็จะมีรถมากตั้งแต่ช่วงบริเวณ
คุณอยู่ในเลนอยู่แล้วเขากำลังเปลี่ยนเลน
หน้าด่านดินแดงมาเลยนะครับผ่านไปแล้วก็เริ่มชะลอตั้งแต่ช่วง ในทางด่วนดินแดงมานะครับตอนนั้นไปถึงช่วงลงจิตฝั่งเหนือนะครับในช่วงนี้ยังลงมาได้ช้าอยู่นะครับผ่านไปแล้วเนี่ยออกไปที่ทางลงจิตฝั่งใต้ออกไปได้ดีนะครับออกพระรามสี่ ก็จะมีชะลอในช่วงของบริเวณทางออกไปประมาณสัก300 เมตรได้นะครับสำหรับการนะครับพระราม 4ออกทางดินแดงนะครับเริ่มมีรถมากนะครับตั้งแต่ช่วงเหนือถนนพระราม 4ไปเลยนะครับตอนนี้มีถึงช่วงของบริเวณท่าบ่อนไก่ลงมาที่ถนนเพชรบุรีนะครับรถมาอย่างเดียวนะครับส่วนบางนาเข้ามาที่
เพชรบุรี ผมอ่านว่าเพชรบุรีหรือเพชรบุรีวะเพชรบุรีนะ
ท่าเรือนะครับตั้งแต่ช่วงของบริเวณ หลังด่านเข้ามานี่ก็เริ่มชะลอแล้วนะครับตอนนี้มาจนถึงช่วง
หรืออ่านได้สองอย่างเดี๋ยวนี้มันมีแบบอ่านได้หลายแบบอะ
แบ่งสื่อลมเข้ามาจนถึงช่วงของบริเวณทางขึ้นอาตรงในช่วงนี้ยังมีปริมาณมากอยู่นะครับสำหรับการรถคล่องตัวดีนะครับส่วนการบางนาเข้ามา
ประวัติศาสตร์เนี่ยอ่านประวัติศาสตร์กับประวัติศาสตร์ก็ได้ทั้งสองอย่าง
ทางด้านของหน้าด่านก็เริ่มชะลอมานะครับ จะ มีชะลอในช่วงของบริเวณก่อนเข้าเนื่องจากช่วง เงินสดก็จะเข้ามาได้ดีนะครับแล้วก็ผ่านแล้วก็เริ่มมากันได้ดีชะลอกันนะครับช่วงของบริเวณขึ้น โดยสุขสวนเข้ามานะครับรถมาอย่างเดียวนะครับผ่านกลางสะพานพระราม 9แล้วมาที่ถนนพระราม 4มากันได้ดีนะครับส่วนทางพิเศษ ที่ราชนะครับจากแจ้งวัฒนะเข้ามาที่ด่านเก็บค่าทางประชาชื่นและก็ทางคู่ขนานรัชดานะครับตั้งแต่ช่วงทางขึ้นงามวานเข้ามาก็เริ่มชะลอแล้วนะครับตอนนี้ไปที่ออกไปทางคู่ขนานรัชดานะครับมาแล้วก็จะมาชะลอกันอีกครั้งช่วงของบริเวณเหนือมงคลต่อเข้ามาครับตอนนี้เข้ามาที่ต่างประเทศไทยนะครับรถมาอย่างเดียวนะครับส่วนศรีนครินทร์มาที่ถนนพระราม 9ตรง ถนนปิยเวชเนี่ยนะครับก็จะยังอยู่ในช่วงของบริเวณเหนือ สนคลองตันเข้ามาเลยนะครับตอนนี้มาถึงถนนพระราม 9นะครับรถมาอย่างเดียวนะครับผ่านไปแล้วเนี่ยมาที่ด่านเก็บภาพด่านอโศกสีมาได้ดีนะครับในส่วนของ พญาไทไปถนนบางโคนะครับตั้งแต่เหนือโรงพยาบาลรามานะครับตอนนี้ถึงจะลงยมราในช่วงนี้มีรถมานะครับผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยลงหัวลำโพงสะสมช่วงเดินทางลงนะครับส่วนสีลมนี่ลงมาได้ดีนะครับในด้านของ พิเศษ
โดนบี้ไว้
ฉลองราชนะครับตั้งแต่ช่วงของบริเวณหน้าด่านจตุโชติในช่วงนี้หน้าด่านสะสมเล็กน้อยนะครับผ่านแล้วก็เริ่มชะลอตั้งแต่ช่วงขึ้นถนนโยธินพัฒนาเข้ามานะครับตอนนั้นมาถึงช่วง
ออกมา
ถนนพระราม 9นะครับลงมาอย่างเดียวนะครับผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยไปทางของ ทางลงซึ่ง50ในช่วงนี้ยังลงได้ดีนะครับหน้าด่านอารมณ์ที่จะร่วมตรงบริเวณเข้าไปทางด่านลงตรง โดดครั้งที่หนึ่งในช่วงนี้ก็เริ่มมีลงมาอยู่นะครับส่วนทางพิเศษ บุรพาวิถีนะครับบางนาออกไปทางอโศก
สี่ห้าหก
นะครับในช่วงของบริเวณทางลง ใหม่ในช่วงนี้ลงมาได้ดีนะครับมุ่งหน้าไปทางอโศกรียังไม่มีปัญหาเลยนะครับส่วนทางพิเศษประจิตปัญญานะครับตั้งแต่ช่วงของบริเวณทางขึ้นด่านเชียงรีมานี่ก็ยังมากันได้ดีนะครับจะมาชะลอกันในช่วงของบริเวณเหนือถนนประชาราษฎร์เข้ามานะครับตอนนั้นมาจนถึงช่วงโรคบางซื่อนะครับช่วงนี้มีรถมาอย่างเดียวนะครับส่วนทางพิเศษกาญจนานะครับเอารถจากภาพรวมเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับในเรื่องทางการจราจรนะครับรถจะเสียลงอุบัติเหตุของรถนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 1543 แล้วก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันของ
รถใหญ่ไหวไหมเนี่ย อันนี้ ก้ำกึ่งอยู่เลย ไม่ไหวเลย
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ
ติดคันเนี้ย
X
ติดคันนี้
Portal นะครับกด
ถ้าคันนี้ไปก่อนก็เข้าได้
ขอความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับคุณทีโน้ตครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณวิชยา
ติดปิกอัพ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะนี่บน
ครับผมครับ
เพราะมันพ้นไปแล้วเราแซงไหว
ทางด่วนเดี๋ยวมาอีกจุดหนึ่งด้านล่างกันก่อน คุณสาโรจน์บอกว่ามีรถจอดเสียถนนรัตนาธิเบศรนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นรถเมล์ประกาศสาย8นะครับ
ค่ะ
ชนะทิเบต
เชิงสะพานทางขึ้นสะพานพระนั่งเกล้าตัวเก่านะครับมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ
มาจากแยกท่าอิฐครับท้ายแถวตอนผมผ่านมาเมื่อสักเกือบ10
อืม
นาทีที่แล้วก็เกือบจะถึงแยกท่าอิฐแล้วครับ
ค่ะ โอ้เขาจอดอยู่ตรงเลนไหนนะคะคุณสาโรจน์
เลนซ้ายครับเลนซ้ายเชิงทางขึ้นนะครับ
เลนซ้าย อ๋อแล้วมีใครช่วยเหลืออะไรยังไงหรือยังคะตรงจุดนั้น
ยังไม่มีตอนผมผ่านมายังไม่มีใครนะนะครับ
ค่ะ
ตอนผ่านมาอยู่ไม่แน่ใจเสียจากสาเหตุอะไร
อ๋อ
ตอนปิดน่าจะไม่มีการชนอาจจะเป็นรถเสียครับ
เออๆค่ะแล้วคนขับล่ะคะเห็นไหมเห็นคนขับเป็นอะไรไหมคะหรือเขานั่งอยู่ในรถไหม
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่เห็นคนขับก็อยู่ในรถนะครับเดินไปเดินมาอยู่ในรถเหมือนกันกำลังหาสาเหตุหรือกำลังซ่อมเปล่าไม่เข้าใจนะ
อ๋อ อาๆๆๆเข้าใจเข้าใจค่ะแล้วอันตรายไหมล่ะคะสำหรับเขาเอง
ก็อยู่เลนซ้ายอ่ะรถต้องเข็นออกขวานะครับมันวิ่งสองเลนไงสะพานพระนั่งเกล้าตัวเก่าอะครับ
อืม อืมค่ะๆเพราะฉะนั้น
ก็เลยรถสะสมนิดนึงอะครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆระวังนิดหนึ่งแต่จริงๆถ้าฟัง
ใช่หรือไม่ก็ลองแจ้งเจ้าหน้าที่นะเพื่อความสะดวก
ได้เดี๋ยวแจ้งให้ด่วนเลยค่ะนะคะ
แต่ผมผ่านมาประมาณเกือบ10 นาทีแล้วนะ
อืมค่ะแล้วพอผ่านมานี่ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะคุณสาโรจน์
ไม่มีลงสะพานมาก็เลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้ายมากระทรวงพาณิชย์ก็ทางสะดวกครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเคค่ะๆขอบคุณมากๆนะคะคุณสาโรจน์ค่ะ
สารศาสตร์ก็เปิดในนี้
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เข้าทางประตูนี้ ตรงนั้นเลยซบเซาเลย
ศูนย์ข่าวจราจร Traffic News
โอ้ยังติดเหมือนเดิมนี่หว่า
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าวโทร
สารศาสตร์
02 285 8888
อ๋อพวกนานาชาติก็เข้าทางนี้ไง พวก
แจ้งให้เรียบร้อยกรณีที่คุณสาโรจน์แจ้งเรื่องของ
ธรรมดาเขาอยู่นี่
พวกสัญชาติเดียวเข้าประตูหน้าพวกหลายสัญชาติก็เข้าประตูข้าง
มีรถจอดเสียนะคะนี่ก็ยังเป็นข้อมูลสำหรับคนที่ใช้เส้นทางทางด้านนี้นะคะ
เพราะประตูหน้าเนี่ยเขารู้ว่าหลายสัญชาติ
ใน
ก็จุดที่รถจอดเสียเป็น
แยกไม่ถูก
สองภาษา
สะพานพระนั่งเกล้าตัวเก่านะคะแล้วก็มีแจ้งของคุณโอ๋ค่ะ
แล้วถ้ามีสามภาษาทำไงเข้าประตูไหนล่ะ
คุณโอ๋เนี่ยนะคะบอกว่าใช้เส้น
อ่า จริงๆเรียนมากกว่าสามภาษาอีกนะ
เลียบวงแหวนด้านใต้กาญจนาภิเษกช่วงของสแกงามมุ่งหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี
คนอีสานยัง
รถจะ
มากกว่าเราเลย
ชะลอตัวเคลื่อนตัวช้า
คนอีสานนี่พูดภาษากลางได้ภาษาอีสานภาษาอังกฤษ
ซึ่งคุณโอ๋บอกว่าพอออกไปจากแยกสแกงามมาเนี่ยเพราะว่ามีรถบรรทุกพ่วงยังวิ่งในเวลาห้ามวิ่ง
โอ้
ของรถบรรทุกนะคะอยู่บนถนนหลายคัน
ย เมื่อย
ทำให้การจราจรเนี่ยก็เลยมีผ
ความเจ็บปวดเป็นเรื่องธรรมดา
ลกับการจราจรค่ะรถก็เลยชะลอ
การปวดเมื่อยเป็นเรื่องปกติ
นะคะชะลอเคลื่อนตัวช้านะคะใครที่ใช้เส้นเลียบวงแหวนด้านใต้ได้ทราบเดี๋ยวไงประสานทางด้านของเจ้าหน้าที่ให้กรณีที่คุณโอแจ้งมานะคะแล้วก็ย้ำกรณีของอุบัติเหตุค่ะเส้นสุขุมวิทในฝั่งขาเข้าตรงข้ามคือจะเป็นตรงช่วงที่ยังอยู่ตรง
การที่ไม่เป็นอะไรเลยเป็นเรื่องแปลก
ขับตามกฎจราจรเป๊ะเลยนะ
แยกสัญญาณไฟจราจรนะคะพอเราออกมาจากตรงช่วงของเส้นสุขุมวิท 42 นะคะตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณไฟ
ทำมาถึงพร้อมกันให้เขาเลี้ยวก่อน นี่มันโอ้โห อัจฉริยะแท้ๆ
ไม่มีเหลือ
จราจรอยู่ตรงแถวหน้าตรงหน้า
ตามกฎ
วิขายแล้วนะกินเชียร์
ศูนย์การค้านะคะก็อยู่ตรงข้ามกับทางด้านของวัดท่าทอง
ไก่ทอดหมูทอดแม่ไม่ไหวแล้วช่วงนี้อ้วน
เราเลี้ยวซ้ายต้องให้รถ
มีอุบัติเหตุนะ
รู้สึกน้ำหนัก
เลี้ยวขวา
คะที่เป็นจักรยานยนต์
จะกลับคืนมา
มาก่อน
2 คันชนกันแต่มีอยู่คนหนึ่งซึ่งแบบนอนนิ่งๆแบบไม่รู้สึกตัวเลยที่คุณพ่อน้องซีเกมนะคะเล่าให้ฟังออกอากาศนะคะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทราบแล้วประสานไปเรียบร้อยนะคะถ้ายังไงใครที่กำลังใช้เส้น
เรื่อยๆอะ ฮัลโหล เมื่อคืนนอนตีหนึ่งกว่าเหรอ แม่
ปั่นเลยอ่ะ
ทางนี้นะคะแล้วก็ชะ
ไม่ทำอ่านเสร็จแล้วไปเอ้ยนี่ไปเสร็จแล้วมาดูนะอ้าวอุ้ยแต่หา
ลออยู่นี่ก็คือเป็นผลต่อเนื่องมาจากกรณีของ
เที่ยงคืน 53จะตีหนึ่งแล้วเหรอวะแล้วเสือกเผลอไงเบอร์
อุบัติเหตุนะคะ ก็เป็นผลต่อเนื่องมาจากอุบัติเหตุ ที่จะมีผล
ดูอีนั่นต่อ
กระทบตอนนี้ถ้าดูก็คือฝั่งของเส้นสุขุมวิทในฝั่งขา
ครึ้มมันเลย
ครึ้มแต่ไม่ตกเมื่อเช้าอากาศเย็นนะ
เข้าแล้วก็ สุขุมวิทฝั่งขาออกแล้วก็รวมไปถึงใน
เบ็ดหนาวไหมล่ะ
แดดไม่มีเลย
ซอยสุขุมวิท 63 ด้วยนะคะแล้วก็
ปกติอะ
ลุ้มหนาวมากวะเนี่ย
ใน ซอยสุขุมวิท
อืม
ไม่หนาวไม่ร้อน
42 เพราะว่าตรงจุดที่เกิด
จ้าครับ
แต่เมื่อเช้าอากาศเย็นรู้สึกเย็นดีนี่
อุบัติเหตุจะอยู่ตรงเนี้ยตรงช่
ระเบิด
ไม่ได้ในห้องนอนนะหมายถึงข้างนอกเดินออกมานอกบ้านอ่ะเออ
วงสัญญาณไฟจราจรเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้นทางอื่นๆค่ะก็
เดินมาเปิดแก๊สอ่ะ เห็นอากาศเย็นก็เออเออรู้สึกอากาศเย็นดี
เพิ่มเติมกันได้เลยนะคะย้ำหมายเลขโทรศัพท์ของทางจสม1137นะคะหรือไม่ก็ดอกจัน 1808แล้วก็ทุกช่องทางทางโซเชียลนะคะทาง X เนี่ยแจ้งมาได้เลย
แต่ไอ้ที่นอนอ่ะไม่ได้อะไรเลย นอนแบบปวดเมื่อยดี วันเลยตุ้มเป๊ะเลยมีความกังวลสูง
นะคะทาง X เดี๋ยวดูอัปเดตเพิ่มเติม
บ้าบอคอแตกวันวันเลยช่วงนี้ มันกังวลมีความกังวลแล้วหนึ่ง
สำหรับใน ช่วงเวลานี้นะคะก็จะมีนะคะในส่วนของกรณีของอุบัติเหตุ กรณีของอุบัติเหตุรุนแรงถนนประชาชื่นซึ่งจุดนี้ค่ะที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ขับมันก้ำกึ่งเลย ไม่อยากจะแซงเลย
แล้วก็เสียชีวิตนะคะใครผ่านเนี่ยเพิ่มเติมให้หน่อยว่า
ไปพ้นๆมันดีกว่า
ล่าสุดเนี่ยมีการ
แม่เอากระเป๋าสีชมพูให้แม่ก่อนเนี่ย
ขยับขยายเคลื่อนย้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุแล้วหรือยัง
เดี๋ยวแม่จะซื้อ หรือก็ไป
อะไรนะ
ตรงข้ามกับซอยประชาชื่น 39นะคะนี่ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมากนะคะ
กระเป๋าสีชมพู กระเป๋าตังค์อะลูก แม่ซื้อดอกไม้ซื้อขนมจีนซื้อขนม
ตั้งแต่ประมาณสักตีสี่กว่าๆในส่วนของทั้งคนเจ็บและก็ที่เสียชีวิตมี
ขนมจะเอาไปใส่ขนม
วันนี้ถึงเร็วนะเพราะว่าคาดว่ารถติด
เพิ่มขึ้นแล้วเขาเรียก ในกรณีของรถเนี่ยเมื่อตอนช่วงเช้า
<laughs> เลยเร่ง
นะคะในช่วง 6 นาฬิกากว่าๆตอนนั้นยังอยู่ในสภาพเดิม
ดีแล้วเนี่ยเออขับรถมันก็ต้องเอออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวเมืองไทยวันนี้กับทางสุ
ทางตรงๆโล่ง
จะน่าจะไปติดตรงโน้นแหละ
ภาพราชเสียกันก่อน คุณบุษบงบุษบาวิค่ะ
เลย ชุมชนไมตรีไปน่าจะติด
ๆอืม บางทีมันเป็นจังหวะมันจะมีช่วงจังหวะ
ตอนที่เด็กต่างจังหวัดบางทีมันก็ต่ออีก2 วันนะ
สวัสดีค่ะคุณ
ทางเปิดยังไม่มีอะไรเท่าไหร่อ่ะ
มันยังเป็น
มาติดตาม
เฮ้ยมัน
จังหวะ
ความ
3 วัน
บางทีจังหวะ
เคลื่อนไหวเมืองไทยวัน
นี่หว่า
ถ้าออก
นี้กันนะคะ
พุธพฤหัสศุกร์
ก่อน7 โมง
3 วัน
ก็
ปุ๊บอาจจะติดหรือหลัง7
เริ่มต้นด้วย
โมงหลังจากนี้ไปจะติดแหละ
เป็นไปได้
การสำนักพระราชวัง
ได้
มันจะเป็นช่วงจริงบางทีช่วงคาบเส้นกันนะเออไม่ติด
ได้เผยแพร่การขอเป็นเจ้าภาพพระราช
อันนี้รถติด
เฉย
พิธีธรรม
ก็ต้อง
สวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ
ก่อน 7 โมงอ่ะไม่ติดแน่
ค่ะ
โดย
ๆกับข้าวมีถึงกลางวันไหม
เป็นประกาศเมื่อวันอังคารที่ 28
ถึง
อ๋อจะได้ไม่ต้องแวะซื้อข้าวเหนียว
ตุลาคมค่ะ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรด
แต่อยากกินอยู่นะ
อย่าเพิ่งเลยเก็บไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยว
กระหม่อมพระราชทานพระบรมราชา
เก็บตังค์ไว้ก่อนนะ
อ้วน
นุญาตให้ผู้ประสงค์ขอเป็นเจ้าภาพพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่วันที่
เดี๋ยวกินขนมจีนเถอะกลางวันนะ
2 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไปนะคะ
มันเหมือนครึ้มฝนอะครึ้มฝนแหละแต่ว่า
ขอให้ผู้มีความประสงค์จะขอเป็นเจ้าภาพทำหนังสือเรียน
น่าติดเลยอ่ะ
ไม่ติดมันคันเขียวมันไม่เลี้ยวมันจะเลี้ยวซ้ายไง
เลขาธิการพระราชวังตามแบบฟอร์มที่กำหนด และนำส่งสำนัก
มันก็เลยติดคันเขียว
นู่น
พระราชวังได้
อ้าว
ทางเข้านู้น
3ช่องทาง คือส่งหนังสือแจ้งความ
คนเขาลง
อืม
ประสงค์ด้วยตัวเองที่แผนกสารบรรณกองกลาง
เขาไม่จอดให้พ้น คนถือศีล
อาคารสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวัง
เขาไม่จอดให้พ้น
นี่
นะคะ
ออกพรรษาเลย
ส่งหนังสือแจ้ง
ไม่เขาแต่งชุดขาว
ถือศีลเหรอ
ความประสงค์ทางไปรษณีย์ค่ะ
เนี่ยไม่ได้ถือศีลหรอกเขาแต่งชุดขาวเพราะว่า
ตามที่อยู่
ไอ้นี่ไงไม่มีชุดดำก็เลยใส่ชุดขาวไง
เลขาธิการพระราชวังสำนักพระราชวังในพระบรมมหา
มันเป็นไปได้
แต่ว่าเขาก็ใส่ชุดแบบนี้ก็ได้ไงเขาก็เลยใส่มา
ราชวังถนนหน้าพระลานแขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร
เหมือนชุดเกมอ่ะชุดเกมก็ใส่เกง
10200 นะคะ และสามารถส่งผ่านทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะโดยสแกนหนังสือเป็นไฟล์
เหมือนไอ้นี่ไงไม่ได้ใส่เกงแบบ
รถเลยปะอ้าวนี่เราต้องซื้อของด้วยนี่
PDF โดยสำนักพระราชวังจะตอบรับ
โอ้ยอย่าไกลนักเลย เดินยาว
ด้วยการตอบกลับ
ศาลาอยู่ตรงด้านนู้นนะ
ทางอีเมลของผู้ที่ขอเป็นเจ้าภาพ
รู้ คราวที่แล้วเดินมา
รู้ไหมนึกว่าจะเข้าไปจอดตรงนู้นไง
และไม่ต้องส่งหนังสือต้นฉบับกลับมาอีกครั้งในภายหลังนะคะ เมื่อเจ้าภาพได้ส่งหนังสือแจ้งความประสงค์ในการ
โอ้ย โอ้ยเท้าปาดลานวัดเลย โอ้ย โอ้ย